สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาดูพระปิดตาของหลวงปู่แสน วัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษนะครับ เป็นปิดตาปิดตาใหญ่นะครับ เป็นพระปิดตาพิมพ์ใหญ่ โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้านะครับ พุทธาภิเษกเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับพี่ครับ มาพร้อมกล่องแบบนี้นะครับ ราคาเปิดตัวถ้าจะไม่ผิดนะครับ อยู่ สามร้อย บาทนะครับ นี่ครับ ถ้าพูดผิดกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นพระปิดตานะครับ ด้านหลังก็จะมีอักขระยันต์นะครับ นี่ครับประมาณนี้ นี่ก็ก้นนะครับ ตอก run number นะครับ run number ไว้ที่ก้นนะครับ เรามาส่องกันดูครับว่าเลข number เลขอะไรครับ สามเก้าเจ็ด นะครับ สามเก้าเจ็ด นะครับ นี่ครับก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ ให้ดูทุกมุมมองนะครับ ให้ดูทุกมุมมองนะครับ สักครู่นะครับ พอดีกล้องมันไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่ นี่นะครับ อักขระยันต์ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นเกจิอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่ได้รับความนิยมมากมายในปัจจุบันนะครับ วัตถุมงคลของท่านบางรุ่นก็แพงมากๆเลยนะครับ บางรุ่นก็ถือว่าแพงมากๆเลยนะครับ นี่ครับ อ่า เรามาดูพระสวยพระงามๆกันบ้างนะครับ นี่ครับ หลวงปู่แสนนะครับ ปิดตาหลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิกจังหวัดศรีสะเกษครับผมนี่ครับ นี่ครับ มหาอุดดีแท้นะครับ นี่ครับ องค์นี้เลยครับ หลวงปู่แสนนะครับ วัดบ้านหนองจิกสำหรับวันนี้ก็รีวิวเพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าไม่มีรายละเอียดอะไรมากมายนะครับสำหรับองค์นี้ เจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ